เมื่อกี้จอดับจอดับจอสะดุด <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ยังเข้าร่วม ทุกท่านที่เข้าร่วมและยังอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหล่นนะแม่วางนะ
อืม
สวัสดีค่ะ จอดับจอดับจอสะดุด <laughs> สวัสดีค่ะยังอยู่กันไหม <laughs> จอดับ
No บันนี่อยู่
<laughs> มันดึงเน็ตกันไง
อืม
เปิดทีวีด้วย สวัสดีค่ะ
ติด
ขอบคุณ 1,400 ไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ปีใหม่2วันแล้ว
ขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
1,500 ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุพินคนสวยสวัสดีค่ะ คุณยุพินคอมเมนต์มา คุณยุพินกดไลค์ให้แล้วก็คอมเมนต์มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยุพินคนสวย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณ 1,500 ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> คุณตาชูสองนิ้ว เน็ตสะดุดเน็ตสะดุด
กินข้าวไป
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจยังอยู่ให้กำลังใจอยู่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ พ่อ กินน้ำเต้าหู้ไหม
อืม
หรือว่าน้ำขิง น้ำขิงยังอยู่ตรงโต๊ะอยู่เลยนะยังไม่เก็บ
อืม
น้ำเต้าหู้งาดำ
ขึ้นไป
ที่เหลือเลย
ยกมาเลย
ฮะ
ยกมาเลย
น้ำเต้าหู้งา
หมดแล้วหมดถุงเนี่ย
นี่ไงกำลังจะเทใส่ให้
มันเยอะกินให้เหลือ
ไม่ใช่นิดเดียวเองที่เหลือถุงเมื่อวานเนี่ย
แล้วหมดตอนนั้นหมดเลย ตรงนั้นหมดแล้วไหม
เหลือครึ่งแก้วไม่ถึงครึ่งแก้วเลย อันนี้จะเทรวมให้ สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณตาทานน้ำเต้าหู้งาดำนะคะ อ่ะนี่ได้เต็มถ้วยเลย
ไม่สวยแล้ว
เอาอะไรเนี่ย
แหนมเนี่ยไปวางไว้
อืม
วางไว้ข้างนอกเดี๋ยวมดขึ้น
อ๋อ หวีก็ยังอยู่ที่ไหน